สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกับรายวิชาสังคมศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 กับครูณัฎฐ์ชฎิลมาอิ่นแก้วโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยครับสำหรับเทปนี้เป็นเทปที่ 31 นะครับแล้วก็เป็นศาสนาสากลซึ่งเป็นศาสนาสุดท้ายแล้วก็คือศาสนาอิสลามนะครับแต่ก่อนที่จะขึ้นศาสนาอิสลามครับครูขอช่วงเวลาสั้นๆนี้นะครับเฉลยการบ้านเมื่อคาบที่แล้วนะครับที่ให้นักเรียนลองไปวิเคราะห์จุดร่วมและความแตกต่างของ3นิกายในศาสนาคริสต์ทั้งโรมันคาทอลิกโปรเตสแตนต์และก็กรีกออร์โธดอกซ์เป็นแผนภาพเวนนะครับเป็นรูปแบบช่อง7สีใช่ไหมเรายังจะเห็นเลยว่าส่วนไหนที่มัน union กันส่วนไหนที่มันเป็นส่วน intersect กันเริ่มจากโรมันคาทอลิกก่อนนะครับนิกายโรมันคาทอลิกครับเป็นนิกายดั้งเดิมนะครับที่สืบทอดคำสอนของพระเยซูหลังในยุคของจักรวรรดิโรมันนะครับแล้วก็นับถือพระสันตะปาปาเป็นประมุขสูงสุดมีการนับถือพระแม่มาริอานะครับในฐานะที่เป็นแม่พระนับถือนักบุญทุกองค์นะครับแล้วก็นับถือโยเซฟที่เป็นบิดาบุญธรรมของพระเยซูแล้วก็นักบวชต้องถือโสดด้วยอันนี้คือนิกายโรมันคาทอลิกแต่เราลองไปดูนิกายที่เป็นนิกายของกรีกออร์โธดอกซ์นะครับนิกายกรีกออร์โธดอกซ์นะครับจะเกิดจากการแบ่งจักรวรรดิโรมันตะวันตกกับโรมันตะวันออกนะครับแล้วก็มีการผสมผสานศิลปะของมุสลิมเข้าไปเนื่องจากว่าในส่วนของโรมันตะวันออกที่ปัจจุบันคือยุโรปตะวันออกนั้นเป็นส่วนที่มันมีพื้นที่เชื่อมต่อกับเอเชียตะวันตกเฉียงใต้หรือเอเชียตะวันออกกลางมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและก็ศิลปะนะครับแล้วก็มีการประดับกระจกสีนะครับเป็นรูปของพระเยซูไม่มีรูปเคารพแต่ประดับรูปพระเยซูเป็นกระจกสีเป็นโมเสกนะครับนิกายโปรเตสแตนต์นะครับเกิดจากมาร์ตินลูเทอร์ไม่พอใจอำนาจของพระสันตะปาปาในคริสตจักรในการแสวงหาผลประโยชน์นะครับไม่มีนักบวชมีแต่ศาสนาจารย์นะครับยึดมั่นคัมภีร์ไบเบิลเท่านั้นแล้วก็รับศีลแค่2ศีลคือศีลล้างบาปกับศีลมหาสนิทนี่คือส่วนที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับใน3นิกายแต่นักเรียนดูนะจุดที่มันไม่เหมือนกันคือจุดเริ่มต้นนะครับของการแยกนิกายแล้วก็การนับถือในแต่ละส่วนไปดูส่วนที่เหมือนกันของโรมันคาทอลิกและกรีกออร์โธดอกซ์ก็คือรับศีลศักดิ์สิทธิ์7ศีลนะครับส่วนที่กรีกออร์โธดอกซ์และโปรเตสแตนต์เหมือนกันก็คือไม่นับถือพระสันตะปาปาที่กรุงโรมนครวาติกันนะครับไม่บูชารูปเคารพพระเยซูพระแม่มารีอานักบุญต่างๆไม่มีเพียงแค่กรีกออร์โธดอกซ์จะมีเป็นภาพประดับกระจกสีนะครับถามว่าโรมันคาทอลิกกับโปรเตสแตนต์มีจุดเหมือนกันไหม ไม่มีถ้าสมมติ2นิกายเนี้ยเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกรีกออร์โธดอกเนี่ยไม่มี ส่วนที่โรมันคาทอลิก intersect กับโปรเตสแตนต์เนี่ยอย่างเดียวเนี่ยจะไม่มีมันจะเป็นส่วนที่มัน union กันทั้งหมดเลยนะครับส่วนที่มัน union กันทั้งหมดเลยก็คือกรีกออร์โธดอกโรมันคาทอลิกและโปรเตสแตนต์จะเหมือนกันอยู่ก็คือนับถือพระยะโฮวาเป็นพระเจ้าองค์เดียวนะครับแล้วก็ยึดถือไบเบิลนะครับยึดถือไบเบิลมีอยู่แค่2ประเด็นเท่านั้นที่เหมือนกันนี่คือเฉลยในคาบที่แล้วนะครับสำหรับคาบนี้ครับโครงสร้างเนื้อหาเหมือนกับ2ศาสนาที่ผ่านมาและในคาบนี้นะครับก็จะเรียนพัฒนาการของศาสนาอิสลามแต่ครูแบ่งเป็น2 part นี้นะครับคาบนี้จะจบแค่ในชีวิตของศาสดามูฮัมหมัดก่อนที่จะประกาศศาสนาเท่านั้นตัดแค่เป็น chapter แรกก่อนนะครับในช่วงของการประกาศศาสนาในช่วงของการค้นพบสัจธรรมเนี่ยขอแบ่งไปคาบต่อไปก่อนจะขึ้นศาสนาครับนักเรียนน่าจะเคยเห็นภาพที่นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของชาวมุสลิมนะครับบางคนตอบได้ว่านี่คือนครเมกะประเทศซาอุดิอาระเบียและนี่คือจุดกำเนิดของศาสนาอิสลามวิหารนี้ชื่อว่าวิหารไบตุลเลาะห์และก้อนตรงกลางที่เป็นสี่เหลี่ยมอันนั้นเป็นศาสนสถานที่ประดิษฐานหินศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นความเชื่อเดิมก่อนเกิดอิสลามด้วยซ้ำเป็นหินที่ชื่อว่ากาบะนะครับวิหารไบตุลเลาะห์และพิธีนี้เป็นศาสนาพิธีของศาสนาอิสลามที่ชาวมุสลิมจะไปแสวงบุญที่นครเมกะชื่อว่าพิธีฮัจญ์ครับและจุดตรงนี้แหละคือพัฒนาการของศาสนาอิสลามครับที่จะเกิดขึ้นณที่นี่คำถามสำคัญในคาบนี้นะครับเรายังไม่ได้เข้าสู่การเริ่มแรกของศาสนาอิสลามเลยแต่เราควรจะรู้ก่อนว่าสภาพสังคมและความเชื่อของชาวอาหรับครับมีผลต่อการหล่อหลอมความเชื่อของศาสนาอิสลามอย่างไรในคาบนี้นะครับเราไปดูที่พัฒนาการสไลด์แรกนะครับขึ้นเป็นแผนที่มาก่อนนักเรียนจะเห็นว่าแผนที่ตรงนี้นะครับเรียกว่าคาบสมุทรอาหรับตรงนี้เองเราเรียกภูมิภาคเอเชียตะวันตกเฉียงใต้หรือดินแดนตะวันออกกลางชนเผ่าตรงนี้ชื่อชาวอาหรับนะครับคาบก่อนหน้านี้เคยพูดถึงชาวเปอร์เซียเปอร์เซียคือตรงไหนนักเรียนมันจะมีประเทศที่ชื่อว่าอิหร่าน อิหร่านเป็นชนชาติเปอร์เซียแต่นักเรียนจะเห็นมันจะมีเหมือนคาบสมุทรก็คือแผ่นดินที่ยื่นออกมาเนี่ยตรงนี้นะครับคือคาบสมุทรอาหรับนะครับเป็นชนชาติอาหรับดินแดนตรงนี้เป็นที่เกิดของศาสนาอิสลามและประเทศที่เกิดก็คือซาอุดิอาระเบียชื่อนครเมกะเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 622 คำว่าอิสลามเป็นภาษาอาหรับแปลว่าสันตินะครับแปลว่าสงบสุขปลอดภัยหมายถึงศาสนาที่นำมาซึ่งความสงบสุขความสันติสุขความปลอดภัยส่วนคำว่ามุสลิมก็คือผู้ที่ยินยอมมอบตนอย่างสิ้นเชิงต่อพระประสงค์ที่เป็นคัมภีร์อัลกุรอานของอัลเลาะห์เพียงองค์เดียวเพื่อความสันติสุขนี่คือความหมายนะครับของชาวมุสลิมและศาสนาของเขา ก่อนที่จะขึ้นชีวิตของศาสดามูฮัมหมัดนักเรียนต้องรู้สภาพสังคมของชาวอาหรับก่อนครูเคยกล่าวตั้งแต่อารยันละอารยันเป็นชนชาติทางด้านตอนบนเลยครับใกล้กับยุโรปเลยชีวิตคล้ายกันเพราะเป็นชนเผ่าเร่ร่อนในทะเลทรายเหมือนกันที่เรียกว่าเบดูอินนะครับเบดูอินเบดูอินก็คือชนเผ่าที่มีชีวิตเร่ร่อนในทะเลทรายและชาวอาหรับที่ตั้งถิ่นฐานถาวรอยู่ในเขตเมืองแบ่งคนสองกลุ่มนะนักเรียนมีชนที่เป็นคนเมืองอยู่ในเขตเมืองและมีเบดูอินที่เร่ร่อนอยู่ในทะเลทรายเขาเร่ร่อนอะไรเขาไปหาความอุดมสมบูรณ์หรอไม่ใช่อาชีพของเขาเนี่ยมีการเลี้ยงสัตว์เร่ร่อนและ2มีการเป็นพ่อค้าครับที่เรียกว่ากองคาราวานคือนำสินค้าเนี่ยจากอีกที่นึงไปอีกที่นึงคือในสมัยก่อนก็จากยุโรปไปขายอินเดียไปขายที่จีนคือเพาะปลูกไม่ได้พื้นที่แห้งแล้งน้ำยังจะอุปโภคบริโภคยังไม่มีเลยเพราะปลูกไม่ต้องพูดถึงดังนั้นเกษตรกรรมไม่ทำเป็นพ่อค้าดังนั้นเดินทางเก่งครูเคยอธิบายตอนชาวอารยันไงนักเรียนก็คือเขาจะมีความสามารถในการรบและพวกนี้จะไม่อยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่เพราะว่าด้วยความที่มันแห้งแล้งถ้าอยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่แห้งแล้งก็ตีกันทะเลาะกันจะอยู่กันเป็นกลุ่มเล็กๆในเขตโอเอซิสแยกกันอยู่เป็นอิสระนะครับและความแร้นแค้นความแห้งแล้งเนี่ยมันจึงทำให้สิ่งที่ยึดเหนี่ยวในจิตใจเนี่ยไม่มี มีแต่ฟ้าจรดทรายเคยได้ยินไหมเป็นวรรณกรรมดังเลยนะครับฟ้าจรดทรายดังนั้นการบูชาเทพเจ้าส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับฟ้าเกี่ยวกับฝนเกี่ยวกับลมก็เป็นธรรมชาตินิยมถูกไหมเหมือนกับพราหมณ์ฮินดูมีความเชื่อเรื่องธรรมชาตินิยมเพราะมันเป็นความเชื่อดั้งเดิมของชาวที่เป็นชาวเบดูอินน่ะอารยันก็เบดูอินถูกไหมครับถามว่ายิวก็มีความเร่ร่อนเหมือนกันอาหรับก็เช่นเดียวกันนะครับนับถือสุริยเทพนับถือเทพแห่งลมนับถือเทพแห่งฝนแล้วแต่แต่ละเผ่าแต่ที่นี่นอกจากเขาจะนับถือเป็นเทพเจ้าแล้วเนี่ยเขาจะมีการสร้างรูปเคารพครับเป็นรูปต่างๆอยู่ในดินแดนนะครับและดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ณที่นั้นเนี่ยก็คือนครเมกกะที่ว่าตอนนั้นเนี่ยอุดมสมบูรณ์และชาวอาหรับก็เป็นที่ชุมนุมการค้าที่เมกกะก็คือใครที่เป็นพ่อค้าส่วนใหญ่ก็จะเดินทางมาที่นี่เพราะว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์มาเติมเสบียงอะไรแบบนี้แล้วก็จะมีการสร้างรูปเคารพนะครับที่เอาไว้เคารพที่นี่แล้วมีเยอะแยะมากมายแสดงให้เห็นว่าถ้ามีเยอะแบบนี้ความเชื่อเป็นพหุเทวนิยมถูกไหมครับนะมีทั้งศาสนาโซโรแอสเตอร์เป็นศาสนาที่บูชาไฟของชาวเปอร์เซียเป็นศาสนาที่ตายไปแล้วศาสนายูดายนะครับจากชาวยิวลี้ภัยพวกโรมันมาแล้วก็ศาสนาคริสต์มีหลายความเชื่อมากคำถามมาว่าความเชื่อดั้งเดิมของชาวอาหรับนั้นขัดกับความเชื่อของอิสลามหรือไม่ขัดไหมนักเรียน อิสลามมีพระเจ้ามีแค่อัลเลาะห์เป็นเอกะหรือเป็นพหุเป็นเอกะเทวานิยมนะนักเรียนและความเชื่อพวกนี้ไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆนั่นแปลว่าการประกาศศาสนาของศาสดามูฮัมหมัดนั้นไม่ราบรื่นแน่นอนนะครับเป็นอุปสรรคนครเมกะก็คืออย่างที่บอกเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ของคาบสมุทรอาหรับเป็นที่ชุมนุมของชาวอาหรับเร่ร่อนนะครับมีการสร้างวิหารประดิษฐานรูปเคารพที่นี่นะครับเผ่าใดได้รับเป็นผู้ดูแลรักษาวิหารที่นี่จะถือว่ามีเกียรติมากๆและเผ่าของ
ศาสดามูฮัมหมัด
เป็นเผ่าที่ดูแลวิหารที่ชื่อว่าไบตุลเลาะห์แห่งนี้นี่คือภาพที่ขึ้นไปตอนต้นคาบนะครับวิหารไบตุลเลาะห์เนี่ยมีหินกาบะเป็นหินสีดำครับและเผ่าที่ดูแลหินนี้ชื่อว่าเผ่ากูเรสหินนี้ไม่ใช่หินของศาสนาอิสลามตั้งแต่แรกเป็นหินความเชื่อของเผ่ากูเรสเลยและเผ่ากูเรสเป็นเผ่าของศาสดามูฮัมหมัดและก็มีการเกิดเมืองเมกะล้อมรอบวิหารแห่งนี้เมืองหรือวิหารเกิดก่อนถ้าฟังแบบนี้ คือวิหารเกิดก่อนและมีการสร้างเมืองล้อมรอบ นะครับและเผ่ากูเรสเป็นคนดูแลหินกาบะแล้วก็สร้างวิหารไบตุลเลาะห์แห่งนี้ขึ้นนี่คือภาพชัดๆของหินกาบะบางคนเข้าใจผิดว่านี่คือหินกาบะนี่ไม่ใช่หินกาบะแต่นี่เป็นศาสนสถานเล็กๆที่อยู่ภายใต้วิหารไบตุลเลาะห์อีกทีแต่หินกาบะนั้นเป็นหินแบบนี้นะครับมันจะมีเหมือนกับเป็นช่องนักเรียนเป็นช่องแบบนี้อย่างที่นักเรียนเห็นนะเล็กๆอยู่ในก้อนหินดำๆนักเรียนอาจจะเห็นเป็นจุดขาวๆครับและสีดำนั้นเป็นผ้านะเป็นผ้าที่คลุมไว้นะครับอย่างภาพข้างหลังนักเรียนจะเห็นว่าจะมีผ้าแล้วก็สามารถเข้าไปในวิหารได้แต่ส่วนใหญ่เขาไม่เปิดให้เข้าพอมาถึงชีวิตของศาสดามูฮัมหมัดเดิมชื่ออาบูกาซิมเกิดในคริสตศักราช 570 ที่นครเมกกะเกิดในเผ่ากูเรสนะครับมูฮัมหมัดแปลว่าผู้รับพรและได้รับการสรรเสริญท่านกำพร้าตั้งแต่เด็กนะครับบิดาชื่ออับดุลเลาะห์เนี่ยเสียชีวิตจากระหว่างการเดินทางค้าขายที่เมืองยัตริบเมืองนี้เดี๋ยวจะเป็นเมืองสำคัญอีกเมืองหนึ่งชื่อว่ายัตริบหรือปัจจุบันเราเรียกว่าเมืองเมดินะนะครับเป็นเมืองที่อพยพไปแล้วก็ไปสร้างเมืองนั้นเป็นเมืองมุสลิมและปีที่อพยพเรียกว่าฮิจเราะห์ดังนั้นศักราชของชาวอิสลามชาวมุสลิมจึงเรียกว่าฮิจเราะห์ศักราชคือปีที่อพยพทำไมถึงอพยพกลับไปคำถามถามว่าสภาพสังคมของชาวอาหรับมันขัดต่อความเชื่อของมุสลิมไงเพราะว่าเมืองเมกกะนั้นมันมีหลายความเชื่อมีหลายรูปเคารพเขาต่อต้านเนาะค่อยเล่าในคาบต่อไป มารดาชื่ออามีนะแล้วก็เสียชีวิตตั้งแต่เดินทางไปเยี่ยมพ่อนะครับตั้งแต่อายุ6ขวบดังนั้นท่านจึงเป็นเด็กกำพร้าที่อยู่กับลุงนะครับชื่ออาบูตอลิบและลุงเนี่ยจะเป็นอาชีพเลี้ยงสัตว์เป็นเหมือนเบดูอินแล้วก็เดินทางไปกับกองคาราวานสินค้าแล้วการที่เดินทางเยอะแยะมากมายก็เปิดโลกทัศน์ไปคุยกับคนที่นับถือยูดายนับถือคริสต์อย่างเงี้ยก็คล้ายๆกับพระเยซูใช่ไหมที่สนใจทางด้านการสนทนาธรรมแล้วก็สนใจคุยกับพวกพ่อค้าต่างเมืองเช่นเดียวกันเมื่ออายุ 25 ปีนะครับได้รับจ้างหญิงม่ายอายุ 40 ชื่อคอดียะ คุมกองคาราวานไปที่ซีเรียนะครับและก็มีโอกาสได้ศึกษาศาสนายูดายศาสนาคริสต์ได้สมาคมกับผู้คนหลากหลายภาษาเหมือนที่ครูกล่าวไปแล้วแหละก็คือได้เปิดโลกทัศน์และนั่นเองได้พบรักกับนางคอดียะดังนั้นก็แต่งงานกันอายุห่างกันตั้ง15ปีนะมีบุตรด้วยกัน6คนแต่บุตรชาย2คนเสียชีวิตเหลือแต่ผู้หญิง4คนและเดี๋ยวจะเป็นที่มาของการแยกนิกายด้วยท่านมีชีวิตเรียบง่ายครับเหมือนกับพระเยซูเป็นผู้ที่มีคุณธรรมนะครับแล้วก็ได้รับการยกย่องให้เป็นผู้ซื่อสัตย์หรือเรียกว่า
อัลอามีน
แต่ในขณะที่สังคมอาหรับตอนนั้นเนี่ยวุ่นวายมากมีปัญหาเรื่องศีลธรรมความขัดแย้งมีการล่วงละเมิดทางเพศฝังเด็กหญิงทั้งเป็นคนสมัยโบราณผู้ชายเป็นใหญ่ใครๆก็อยากได้ลูกผู้ชายพอมีลูกผู้หญิงก็ถือว่าเป็นภาระอย่างเงี้ยแสดงว่าศีลธรรมเสื่อมโทรมมากนะครับเมื่ออายุ30ปีก็ได้รับการรับเชิญให้เป็นที่ปรึกษาแก้ไขปัญหาพวกนี้แสดงให้เห็นว่าเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์เนี่ยได้รับการยกย่องมีคุณธรรมก็ได้รับการยอมรับจากชาวเมืองเมกกะและเมื่ออายุ35ปีก็ได้รับเป็นผู้ดูแลวิหารไบตุลเลาะห์แห่งนี้มีครั้งหนึ่งนักเรียนน้ำท่วมมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ก็ได้เอาหินดำนี้ออกมานะครับทีนี้จะเชิญหินดำกลับไปเนี่ยก็ทะเลาะกันว่าใครจะเป็นคนเชิญต้องเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับนะครับทีนี้ก็อาจจะเถียงกันท่านก็แสดงถึงความมีไหวพริบปฏิภาณว่าไม่ต้องแย่งกันก็ถอดผ้าโพกหัวออกมาแล้วถือคลี่ออกมาแล้วเอาหินดำใส่ตรงกลางแล้วก็ถือกัน4คน4คนนั้นก็ได้อัญเชิญหินกาบะนั้นกลับไปประดิษฐานที่เดิมไม่ต้องแย่งกันเห็นไหมครับเป็นความมีไหวพริบปฏิหาริย์นะครับแล้วก็การที่ได้รับการดูแลวิหารไบตุลเลาะห์เนี่ยก็ทำให้ได้สนทนาแลกเปลี่ยนกับคนที่เดินทางมาบูชาวิหารตรงนี้วิหารตรงนี้ยังมีรูปเคารพหลายรูปนะครับไม่ใช่มีแค่หินกาบะอย่างเดียวนะครับวันนี้นะครับหลังจากคาบที่แล้วเนี่ยครูเลทไปเยอะวันนี้ครูขอพักให้นักเรียนได้มีเวลาคุยกับครูปลายทางมากขึ้นหน่อยนะครับอาจจะได้เคลียร์งานเคลียร์อะไรกันนะครับแล้วค่อย part ต่อไปเนี่ยจะเป็น part ศาสดามูฮัมหมัดเมื่อได้รับโองการจากพระเจ้าและก็ประกาศศาสนาอิสลามแต่ไม่ได้ประกาศอย่างราบรื่นมีการอพยพนะครับเกิดขึ้นในคาบต่อไปนะครับและวันนี้ก็ไม่มีการบ้านด้วยให้นักเรียนรับโจทย์จากครูปลายทางดีกว่าจะได้ให้นักเรียน relax ด้วยเนาะอยู่ม.6 แล้วคาบท้ายๆแล้วนะครับก็เตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยนะครับมีคำถามก็ส่งมาได้นะครับสำหรับวันนี้ครับครูณัชฎิลมาอิ่นแก้วโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ศาสนาอิสลามค่ะลูก ศาสนาอิสลามพูดถึงอะไรคะเด็กๆหลักธรรมและหลักปฏิบัติไม่อยากออกจากอะไรลูกไม่ยากออกจากการดำเนินไม่ยากเนอะออกจากการดำเนินชีวิตไม่แยกออกจากการดำเนินชีวิตศาสนาอิสลามจึงเป็นธรรมนูญไม่แยกนะลูกนะต้องเป็นไม่แยก หลักธรรมศาสนาอิสลามพูดถึงหลักธรรมและหลักปฏิบัติอันไม่แยกออกจากการดำเนินชีวิตนะศาสนาอิสลามด้วยเหตุนี้ไงจึงเป็นธรรมนูญชีวิตของมุสลิมนะคะศาสนาอิสลามเนี่ยเกิดขึ้นไหนเกิดขึ้นในประเทศอาหรับถูกไหมเกิดขึ้นในประเทศอาหรับชนชาวอาหรับเป็นชนชาติที่มีความเกี่ยวพันทางสายโลหิตกับชาวฮิบรูนะเป็นชนชาวพเนจรนะคะเร่ร่อนอยู่ตามทะเลทรายนะพวกนี้ก็มาพบอะไรลูกภูมิประเทศแห่งหนึ่งที่เป็นที่แคบเนะมีภูเขากระนาบอยู่ทั้งสองข้างมีน้ำพุสูงขึ้นในที่แคบนั้นเนี่ยจึงพากันเริ่มตั้งถิ่นฐานนะเพราะว่ามีความอุดมสมบูรณ์ไงไม่มีวันแห้งแล้งเลยต่อมาก็ได้สถานที่นั้นก็มีกลายเป็นเริ่มเลยสร้างเทวสถานที่เรียกว่ากาบะหรือกะบะนะคะมีก้อนหินสูงราว10เมตรกว้างราว12เมตรตั้งอยู่ตรงกลางเนี่ยมีระเบียงล้อมรอบมีเสาล้อมรอบด้วยนะเสาเนี่ยไม่น้อยกว่า240ต้นมีเทวรูปเนาะอยู่ในสถานเนี้ยอยู่ในเทวสถานถึง360องค์เป็นเทพเจ้าของชาวอาหรับนะคะแต่ละพวกนี้ก็มาเก็บรวมมาสร้างสะสมกันไว้นะเทวสถานที่ชื่อว่ากาบาเนี่ยจึงมีความสำคัญมากและกลายมาเป็นศูนย์กลางของชาวอาหรับนะและจะเป็นที่ที่เขานัดพบกันนะนัดพบกันแล้วก็มาทำไมลูก เหมือนเป็นศูนย์รวมของจิตใจของชาวอาหรับเลยทีเดียวนะเทวสถานกาบาเนี่ยและผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลรักษาเนี่ยเทวสถานแห่งนี้เขาก็เรียกกันว่าโกเรซิสนะหรือโกไรซิสนั่นเองนะพวกนี้ก็เป็นคนต้นคิดให้สร้างเมืองขึ้นมาแล้วก็สร้างเมืองมารอบนะบอกว่าให้สร้างเมืองมาล้อมรอบบริเวณเทวสถานกาบาเนี่ยและเมืองนี้ก็ได้ชื่อว่าเมืองอะไรเอ่ยที่เกี่ยวกับศาสนาอิสลามที่ดังๆที่ทุกคนต้องไปถ้านับถือศาสนานี้เมืองเมกะนี่แหละที่มาที่ไปตามความเชื่อว่าออกเขาสร้างเมกะมาจากไหนก็นี่แหละค่ะสร้างมาล้อมรอบเทวสถานศักดิ์สิทธิ์ที่ชื่อว่ากาบาเนอะแล้วก็สร้างเมืองตรงนี้คือเรียกว่าเมกะหรือมักกะนั่นเองนะคะ ซึ่งอิสลาม คนอิสลามเขาเรียกว่าอิสลามเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอิสลามิกชนเนี่ยนะทั่วโลกเลยเนี่ยก็จะขวนขวายไปทำไมลูกอย่างน้อยในครั้งหนึ่งจำได้ไหมที่เราเรียนกันไปแล้วต้องได้ไปสักการะเนอะครั้งหนึ่งในชีวิตที่ต้องไปเมืองเมกะนะแล้วเชื่อว่าตายไปนะถ้าเกิดเคยได้ไปเมกะในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ตายไปก็ได้ขึ้นสวรรค์เป็นแน่แท้นะเนื้อที่ส่วนมากดูสังเกตดิมองดูภูมิประเทศนะเราดูศาสนาเราต้องดูภูมิประเทศดูความเชื่อเราทุกอย่างเนอะศาสนาเพราะมีอิทธิพลมากกับการใช้ชีวิตของคนในสมัยก่อนเนื้อที่ส่วนมากในพื้นที่ของชาวอาหรับหรือประเทศอาหรับเนี่ยนะคือมักจะเป็นทะเลทรายใช่ไหมภูมิประเทศและดินฟ้าอากาศเขาทำไมแตกต่างกันไปเนอะคือยังไงแตกต่างกันมากแล้วก็แตกต่างกันไปด้วยเนี่ยแตกต่างกันมากคือเช่นว่าในเวลากลางวันอากาศทำไมร้อนจัดมากกลางคืนก็หนาวเหน็บเหลือเกินนะเมื่อสภาพอากาศเป็นเช่นนี้นิสัยใจคอสังเกตสิอากาศมีผลต่อความเป็นอยู่ความรู้สึกของคนน่ะด้วยเหตุนี้พอกลางวันก็ทำไมลูก ร้อนจัดกลางคืนหนาวเหน็บเนี่ยนะนิสัยใจคอของชาวอาหรับเขาจึงคนมักจะวิเคราะห์กันว่ามักจะบอกว่าค่อนข้างแปรปรวนเนอะชาวอาหรับเนี่ยเป็นชนชาติที่มีการอะไรลูกปฏิสันถานคือการต้อนรับแขกเนี่ยนะมีมิตรไมตรีที่ดีนะเวลาใครมาเยือนเนี่ยโอ้ต้อนรับอย่างดีเลิศดีเลิศนะแต่พอถ้าเกิดสมมติเกิดโกรธกันเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยความอาฆาตพยาบาทเขาบอกว่ารุนแรงความเชื่อของคนบางกลุ่มเนอะเขาบอกว่าถ้าเกิดความเชื่อของเขาเนี่ยบอกว่าเวลาก็เพราะเป็นเหมือนเปรียบคนลักษณะของคนกับนิสัยไงแปรปรวนไงเฮ้ยถ้าเกิดเป็นศัตรูกับคนอาหรับเมื่อไหร่นะโอ้ยความเชื่อของคนโบราณนะเขาบอกว่าในหน้าประวัติศาสตร์แล้วดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสิถ้าไปเป็นศัตรูกับคนอาหรับนะเขาจะแก้แค้นกันอย่างสาสมเลยทีเดียวที่เรียกกันว่าล้างโคตรนะเคยได้ยินไหมเป็นนักรบก็เป็นนักรบที่เก่งมากนะดุดันนิสัยดื้อดึงนะแต่ก็มีความเป็นในแง่พอเวลากลางวันอากาศร้อนหน่อยก็มีความเป็นเจ้าบทเจ้ากลอนพูดตลกขบขันเล่นกันได้เนอะเรากลับมาดูศาสดานี่พูดถึงลักษณะนิสัยแล้วเพราะลักษณะนิสัยมีผลต่อความเป็นไปของศาสนาอยู่แล้วแหละเพราะสุดท้ายก็คือคนที่เอามาเขียนใช่ไหมหลักธรรมคำสอนเขียนที่มา ดูซิมูฮัมหมัดหรือบางทีเขาเรียกว่าอะไร <coughs> มูฮัมหมัดหรือบางทีเรียกว่าพระมหามัดนะหรือบางทีก็เรียกว่าพระนบีมหามัดเนี่ยนะคะท่านเนี่ยเชื่อกันว่าประสูตินะเมื่อวันจันทร์ที่เท่าไหร่ลูก20 เมษายนนะคะ บางทีเชื่อกันว่าประสูติที่ 20 เมษายนพุทธศักราช 1113 แต่บางตำราอย่างที่บอกถ้าหนูอ่านไปก็อาจจะไม่ตรงนะก็แล้วแต่ความเชื่อนะคะที่นครมักกะนะประเทศซาอุดิอาระเบียนะเป็นบุตรของนายอับดุลเลาะห์และก็นางอามีนะนะคะหลังบิดามารดามูฮัมหมัดถึงแก่กรรมก็คือตายเนี่ยนะมูฮัมหมัดก็ตกอยู่ในความอุปการะเลี้ยงดูของใครลูกอบูตะอาลิบนะคะลุงนั่นเองซึ่งเป็นคนที่ทำไม คอยเลี้ยงดูแล้วก็ต้องช่วยค้าขายนะมูฮัมหมัดต้องช่วยค้าขาย เมื่ออายุทำไมลูกอายุ 20 เท่าไหร่ 25 ปีมูฮัมหมัดเนี่ยนะก็ต้องไปช่วยงานคอดียะนะคะเศรษฐีนีไม้นะ เศรษฐีนีไม้ด้วยอุปนิสัยที่ซื่อสัตย์อบอ้อมอารีมีความสุภาพเนี่ยนะลักษณะนิสัยของมูฮัมหมัดเนี่ยเป็นความอ่อนโยนไม่เจ้าชู้ก็เป็นเหตุให้คอดียะเนี่ยทำไมเศรษฐีนีไม้พอใจในมูฮัมหมัดเป็นอย่างมากสุดท้ายผู้หญิงขอแต่งงานเลยค่ะรถมากนะมีความหัว liberal มากมีบุตรด้วยกันเท่าไหร่รู้ไหม6 คนนะมีบุตรด้วยกัน6 คนอายุ 40 ปีนะจ๊ะ แม้มูฮัมหมัดเนี่ยจะชีวิตเต็มไปด้วยเงินทองทรัพย์สินแต่ก็ต้องการหาความสุขที่แท้จริงในใจก็เลยปลีกตัวนะวันหนึ่งก็ขึ้นไปที่ยอดเขานะปลีกตัวเข้าไปไปนั่งเข้าสมาธิเนี่ยนะฝึกปฏิบัติที่ฮิเราะนะคะวันหนึ่งยิบริลนะหรือเทพที่ชื่อว่าอะไร เทพกาเบรียลเนี่ยมาแจ้งให้ท่านว่าเนี่ยท่านเป็นศาสนทูตของพระอัลเลาะห์นะนี่ก็เป็นความเชื่อไงบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยมีเทพมาปรากฏตัววันที่ท่านมูฮัมหมัดเนี่ยขึ้นไปบนยอดเขาต้องการแสวงหาเนอะความสุขหรือความสุขที่แท้จริงของชีวิตนะคะก็เชื่อกันว่ามีเทพมาปรากฏตัวเนอะแล้วก็บอกท่านว่าเนี่ยพระเจ้าที่แท้จริงจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่หนึ่งองค์นะองค์เดียวคือพระอัลเลาะห์นะแล้วก็ให้พระมูฮัมหมัดเนี่ย หรือชื่อว่ามูฮัมหมัดเนี่ยนะบอกว่าให้มูฮัมหมัดเนี่ยเธอนะมีหน้าที่ต้องเป็นทำไมผู้เผยแผ่ศาสนานะคะเรื่องพระอัลเลาะห์นะเรื่องนี้ก็ความเชื่อบางตำราบอกว่าเกิดขึ้นในปีพุทธศักราชที่1453แต่ก็ต่างกันไปเนะแต่ก็ช่วงนั้นก็จะเชื่อกันว่าอายุเนี่ยแหละตก40ปีนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่เกิดขึ้นภายหลังจากที่แต่งงานแล้วดูต่อนะ ในระยะเริ่มแรกเนี่ยก็ทำไมลูกมีการประกาศศาสนาแก่ญาติมิตรนี่คือพอทำไมคะมูฮัมหมัดเนี่ยก็เริ่มประกาศศาสนานะเผยแผ่นะคะแก่ญาติมิตรนะจ๊ะต่อมาก็เริ่มเผยแผ่ศาสนาไปยังชาวเมืองแก้นะในนะ ชาวเมืองมักกะในเวลาแก้เป็นวอแหวนนะในเวลาต่อมานั่นเองนะคะพ.ศ. 1165 มูฮัมหมัดเนี่ยก็หนีภัยคุกคามอันนี้ใส่ไว้หน่อยก็ได้ว่าเป็นพ.ศ. ถ้านี่เมื่อตรงนั้นไม่เป็นพ.ศ. แล้วก็ระบุไว้หน่อยละกัน1453มาเลื่อนลงมาพ.ศ. 1165เนี่ยมูฮัมหมัดก็หนีภัยคุกคามไปเมืองมะดีนะห์นะจ๊ะเริ่มถือตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นอะไรฮิจเราะห์ศักราชเอาไว้สอบด้วยนะ เพราะว่าอะไรล่ะพระองค์ทรงสั่งสอนให้คนทำไมจ๊ะ ให้นับถือเติมไม่หันอากาศนับถือบูชาพระอัลเลาะห์เป็นพระเจ้าเพียงองค์เดียวเนาะแล้วก็ให้เลิกเคารพบูชารูปปั้นเทพเจ้าทั้งหลายที่เชื่อกันอยู่แต่เดิมสอนให้คนร่ำรวยมีความเมตตาต่อคนอนาถาก็คือคนยากคนจนทำให้ชาวเมืองเนี่ยทำไมพวกที่ร่ำรวยขุนนางด้วยกันเองเสียผลประโยชน์เป็นอย่างมากแสดงว่าต้องทำไมพอเป็นแบบนี้ปุ๊บสอนให้คนมาเชื่อนะจากที่เขาเคยบูชาเทพเจ้าบอกงั้นนับถือพระเจ้าองค์เดียวพอแล้วต้องมีเมตตาต่อกันสิคนรวยต้องช่วยเหลือคนจนคนก็ต้องมีความทำไมมีคนรักมีคนเกลียดเนาะแสดงว่าคนต้องเริ่มทำไมไม่พอใจเป็นอย่างมากนะเมื่อปีพุทธศักราช1173มูฮัมหมัดก็รวบรวมนะรวบรวมบอใบไม้ลูกแก้นะชาวมุสลิมก็คือคอยรวมนะรวมตัวชาวมุสลิมไปทำอะไรคะสงคราม แกนะลูกนะกับชาวเผ่ากุเรชนะจนสามารถยึดเมืองได้พร้อมทั้งให้ทำลายรูปปั้นนะที่ชาวเมืองเขาเคารพบูชาอยู่เดิมแล้วก็แต่งตั้งผู้ปกครองใหม่นี่คือเป็นจุดที่ทำให้ศาสนาอิสลามยิ่งเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นไปยังดินแดนอื่นๆอีกนะต่อมาดูซิเมื่ออายุ 63 ปีมูฮัมหมัดก็นำพาชาวมุสลิมเดินทางจากมะดีนะห์นะคะไปทำพิธีฮัจญ์ที่เมืองมักกะก่อนเสร็จสิ้นพิธีมูฮัมหมัดก็เสด็จขึ้นไปยอดเขาอาราฟะนะคะเพื่อแสดงธรรมครั้งสุดท้ายนะและสุดท้ายก็สิ้นพระชนนะที่เมื่อวันที่เท่าไหร่ลูก 7 มิถุนายนพุทธศักราช 1175 นะคะบางตำราจะว่า 61 ปีบางตำราก็ว่า 63 เนะเสียที่เมืองเมดีนะตรงนี้เนี่ยแหละก็เห็นมาถึงบอกว่าอ่านอะไรในเรื่องของตัวเลขก็ อ่านแบบมีวิจารณญาณนิดนึงนะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน